สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าวแล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็กลับมาอยู่กันกับรายการบุ๋มทำเองนั่นเองนะคะ ก็บุ๋มอยากให้คลิปนี้นะคะ ลงตอนสิ้นปีพอดีก็จากคลิปนี้ทั้งหมดนะคะ บุ๋มจะถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือนะคะ รุ่น Xiaomi Redmi Note 9s นะคะ เป็นโทรศัพท์ที่บุ๋มซื้อมาตอนกลางปีนั่นเองเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ บุ๋มก็จะมาลองทำไก่วิงซ์แซ่บฉบับบ้านๆกันนั่นเองค่ะ โอเค เราก็ไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่า โอเคค่ะทุกคนเราก็มาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่านะคะ ทุกคนก็จะเป็นการหมักไก่ของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งสิ่งที่บุ๋มใช้ก็จะมีรสดีนะคะ แล้วก็มีกระเทียมนะคะ ที่ตำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีเกลือแล้วก็มีซอสปรุงรสนะคะ ทุกคนนี่เลยโอเค เราก็จะเริ่มจากใส่รสดีลงไปก่อนนะคะอันนี้ก็เป็นการทำแบบมั่วๆ adapt มาจากวิธีในอินเทอร์เน็ตของบุ๋มนะคะ <laughs> โอเคก็ใส่รสดีไป ไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะ ประมาณนี้ ก็กะกะเอาค่ะ ก็มีกระเทียมใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะทุกคน อันนี้บุ๋มใช้ไก่แค่ประมาณ 7 ชิ้นนะคะ เป็นปีกไก่บนนะคะ แล้วก็เป็นเกลือนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะเกลือเค็มมากโอเค ถ้ามีพริกไทยก็ใส่พริกไทยป่นด้วยนะคะ แต่บุ๋มไม่มีไง ต่อไปก็เป็นซอสนะคะ พอแล้ว จากนั้นก็ใช้มือนะคะ ทุกคนนี่คือบุ๋มล้างมือมาแล้วนะ ขยำไปได้เลยค่ะ ให้เข้ากัน พอเราขยำสักพักนะคะ บุ๋มแนะนำให้ใช้ส้อมนะคะ จิ้มไปที่เนื้อไก่นะคะ ทุกคนน้องจะได้แบบว่าซึมซับแบบว่าการหมักได้ดีขึ้นนะคะ ทุกคนเนื้อมันจะได้แบบเข้ารสถึงรสชาติมากขึ้นอะไรอย่างนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็พักไว้สักครู่หนึ่งนะคะ ทุกคนถ้าหากจะให้มันเข้าถึงเนื้อมากๆก็พักไว้เป็นชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วก็ได้แต่บุ๋มแบบรีบไงคะทุกคน <laughs> ก็เลยขอพักสักครู่หนึ่งแล้วกันนะ
A few moments later.
มาค่ะทุกคนลำดับต่อไปนะคะ แล้วก็จะทำการเอาเนื้อไก่ของเรานะคะ มาคลุกกับแป้งเพื่อทอดนั่นเอง ซึ่งได้ไปดูแบบว่าตามคลิปต่างๆใน YouTube มานะคะเขาต้องใช้ไข่ด้วยเพราะว่ามันจะได้แบบให้แป้งติดทนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้ไก่ของเรานะคะ ทุกคนชุบลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ไปที่แป้งนะคะปึ๊บอันนี้บุ๋มใช้เป็นแป้งโกกินะคะ ทุกคน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ทุกคนวันนี้บุ๋มไม่มีผงของไก่วิงซ์แซ่บนะคะ บุ๋มก็เลยจะใช้เป็นผงลาบแทนนะคะ ทุกคนของรสดีเมนูนะ แล้วก็ชุบลงไปที่ผงลาบนิดนึงนะคะ ทุกคนแบบนี้ แล้วเราก็มาชุบที่ไข่อีกรอบนึงนะคะ <laughs> มันก็จะดูหลายขั้นตอนนิดนึงนะ จากนั้นก็ไปชุบกันที่แป้งอีกค่ะ นี่มันก็จะได้แบบว่าแป้งนุ่มๆกรอบๆอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนโอเค ก็ทำประมาณนี้นะ นี่เสร็จแล้ว1ชิ้นค่ะ ก็ทำแบบนี้กับทุกๆชิ้นนะคะทุกคนเนี่ยบุ๋มขอเวลาไปชุบแป้งก่อนแป๊บหนึ่งแล้วกันนะคะ ไปโอเคนะคะ ทุกคนขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการทอดแล้วนะคะ บุ๋มก็ได้เตรียมไฟไว้นะคะ ทุกคนเป็นไฟกลางนะ แล้วก็ใส่น้ำมันที่แบบว่าเยอะพอสมควรจะใส่เยอะกว่านี้แหละแต่ว่า <laughs> กลัวยายด่านะคะ แล้วก็มีไก่ของเรานะคะ ทุกคนเดี๋ยวรอน้ำมันเดือดสักครู่หนึ่งแล้วกันนะโอเคน้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วบุ๋มก็จะเอาไก่ลงไปเลยนะคะ นี่ เราทอดทั้งหมดเลยเพราะว่า มันไม่ได้เยอะนะคะทุกคน น้ำมันกำลังพอดีเลยค่ะ ชึบ อีก นิดนึง เรียบร้อย จากนั้นก็ทอดจนกว่าน้องจะเหลืองนะคะทุกคน อยากรู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะคะจากสูตรที่บุ๋มไปเห็นเขาใช้เป็นผงลาบเนี่ยบุ๋มไปเจอใน YouTube มานะคะเพราะว่าบุ๋มหาซื้อผงวิงแซบไม่ได้ค่ะทุกคน ดูสิทุกคนนี่บุ๋มใช้มือถือถ่ายนะคะคลิปนี้ทั้งหมดเป็นคลิปจากมือถือนะคะทุกคน โอเค เราก็ต้องค่อยๆพลิก คือบุ๋มรู้สึกว่า บุ๋มจะ ชุบแป้งน้อยไปหน่อยแป้งมันเลยไม่ค่อยติดนะคะ โอเค ตอนนี้ก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะ ทุกคนเริ่มเหลืองขึ้นมาสักนิดนึงแล้ว บุ๋มก็กลัวข้างในมันจะไม่สุกด้วยก็เลยแบบเลี้ยงเวลาอีกสักนิดนึง แต่ว่าอันที่จริงอ่ะ ถ้าเรามั่นใจว่าสุกแล้วก็สามารถเอาได้เลยนะคะ ทุกคนดู ตอนนี้เหลืองมาก ถ้ายิ่งทอดนานเกินไปมันอาจจะแข็งได้นะคะ แต่ว่าถ้าหากเราทอดไวเกินไป <laughs> มันจะไม่สุกข้างในน่ะสิ บุ๋มพอแล้วนะคะ ปิดแก๊สได้ปึ๊บ อันนี้ถ้าหากใครมีแบบว่ากระดาษซับมันหรือว่ามีที่เกล็ดน้ำมันก็เอามาใช้ก็จะดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่า บุ๋มไม่มีไง โอเคแล้วก็จะ เอาขึ้นมาเลย เดี๋ยวนะ ต้องเอาแบบไม่มีน้ำมันนะคะ มันไม่ต้องการตักน้ำมันขึ้นมาด้วย ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยค่ะทุกคน โอ้โห สีสันสวยมาก นี่ แล้วบุ๋มยังเหลือผงของลาบอีกนิดนึงอยู่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขอชิมรสชาติของน้องในนี้ก่อนนะคะ ถ้าหากแบบมันยังไม่แซ่บพอเราก็จะโรยผงลาบลงไปอีกนะคะทุกคน มาค่ะทุกคนเรามาลองชิมกันดีกว่านะคะ ว่าไก่ทอดของเรามีรสชาติเป็นยังไง มาชิ้นแรก เอาชิ้นเล็กๆก่อน เพราะว่าเผื่อมันไม่อร่อยเราก็จะได้แบบเติมผงลาบเข้าไปอีกนะคะ ก็อร่อยนะ แต่มันไม่ค่อยเหมือนวิงซ์แซ่บเท่าไหร่นะคะทุกคน อาจจะเป็นเพราะว่า มันไม่ใช่ผงวิงซ์แซ่บเนาะ เดี๋ยวบุ๋มขอเติมผงลาบลงไปนิดนึงแล้วกันนะคะ นี่แล้วก็ใช้ผงลาบที่เหลืออยู่นะคะ ทุกคนโรยลงไปหรือบางคนจะใช้วิธีการใส่กล่องแล้วก็เขย่าก็ได้นะคะ แต่บุ๋มขอใช้วิธีนี้แล้วกันนะ บางทีก็รู้สึกว่าเราใส่กล่องแล้วเขย่ามันก็อาจจะแบบ เข้าเนื้อเข้าอะไรมากกว่านี้ <laughs> ความขี้เกียจเป็นเหตุสังเกตได้ เป็นหน้าตาประมาณนี้ สีสันก็ใช้ได้อยู่นะ อาจจะไม่ค่อยเหมือนสักเท่าไหร่นะคะ <laughs> มาเรามาลองชิมนะคะทุกคน เอาเป็นชิ้นเดิมเลย เพิ่มเติมก็คือใส่ผงลาบเข้าไปนะคะนี่เลย ถือว่า อร่อยขึ้นนะคะ นี่บุ๋มใช้กล้องมือถือมันก็อาจจะแบบว่า <laughs> ดูแบบใกล้เกินไปนิดนึงนะ แต่แป้งต้องยอมรับว่าของ KFC เขาแบบกรอบกว่าตั้งเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวกินโชว์อีกสักชิ้นหนึ่ง เอาเป็นชิ้นนี้นี่มีผงแบบเต็มๆเลย โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย